สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ เลือกจากหน้าไพ่ที่ชอบหรือว่าเลือกจาก หมายเลขก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอใส่หมายเลขให้แป๊บหนึ่ง ลืมใส่หมายเลขให้ ตอนนี้ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาฟังกันค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ เราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการนะคะ วันนี้เป็น mini reading นะคะ เป็นฉบับสั้นเนาะ อืม The Death นะคะ ตามด้วย Knight of Swords ค่ะ อ้าว King of Wands ขออีกสักหนึ่งใบ ใบปิดท้าย อืม Queen of Pentacles อืม สำหรับใครที่เลือกกลุ่มนี้เนาะ ดูเหมือนว่า ถ้าเขาเคยมีเรื่องอะไรบางอย่างอะค่ะ ที่แบบอาจจะยังเคลียร์กันไม่ลงตัวกับคุณหรือว่าแบบ ยังคงติดค้างอะไรเกี่ยวกับคนเก่าๆอยู่เนาะ คนเก่าเรื่องเก่า อะไรก็ตามแต่ค่ะ ที่แบบ เหมือนเคยมีปัญหากันแบบยังเคลียร์กันไม่จบอะ เขามีความรู้สึกเหมือนแบบเขาอยากจัดการเรื่องตรงนั้นให้จบสักทีเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือน สำหรับเขามันเหมือนได้เวลาเริ่มต้นใหม่ละ ที่เขารู้สึกอย่างนี้ได้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าให้เครดิตกับตัวคุณนิดนึงคือเราว่า เขาเหมือนเขาหันมาค่ะ แล้วเขารู้แล้วว่า คนคนนี้คือคนที่เขาอยากด้วยนะ อยากอยู่ด้วยนะคะ คนคนนี้คือคนที่เขาต้องการจริงๆ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขจริงๆ แล้วก็ เอ่อ อยากมีอนาคตด้วย อยากแบบ อยากมีชีวิตอยู่ด้วยค่ะ อยากเป็น อยากเป็นคนรักที่ดี อยากดูแลคุณอย่างจริงจังนะคะ ฉะนั้นถ้า เอ่อ ยังมีอะไรที่ยังเคลียร์ไม่จบอยู่ หรือว่าปัญหาอะไรค้างคาอยู่ ดูเหมือนเขาจะไปพยายามเคลียร์และไปพยายามจัดการอะไรที่เป็นปัญหาค่ะ อะไรที่เหมือนแบบ ทำยังไงก็ได้ให้ ให้คุณรู้สึกโอเคขึ้นดีขึ้นมั่นใจในตัวเขามากขึ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ที่เขาอยากทำให้คุณนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ทำไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลขสองหรือเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการนะคะ อันนี้จะสั้นนิดนึงเนาะเป็น mini reading นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง Ace of Wands ค่ะ ว้าวตามมาด้วย Justice แล้วก็ The Star ตัวสุดท้ายเป็นอ๋อ Nine of Swords โอเค อืม เอ่อสำหรับใครที่เลือกเซตนี้เนาะ สิ่งที่เขาต้องการนะคะเรามีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ เอ่อเขารู้เหมือนกันนะว่าเหมือนเขาทำอะไรบางอย่างอะค่ะให้คุณกังวลใจให้คุณไม่สบายใจ นอนไม่หลับเนาะ รู้ตัวนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบบทำอะไรก็ตามทีนี้อาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงคือเขาพยายามที่จะแบบหาหนทางแก้ไขอยู่ว่า ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เขาเป็นต้นเหตุก็ตามนะคะขอให้คุณมั่นใจไว้ได้เลยว่า เขาอยากทำให้มันดีขึ้นนะคะเขาขอโอกาสนะคะเขารู้ว่า คุณคือคุณคือความสุขของเขาคุณคือ คนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขคุณคือคนในฝันของเขา คุณคือ แบบเป็นคนสำคัญนะคะเป็นคนสำคัญเป็นคนที่มีความหมายต่อใจของเขาจริงๆฉะนั้นอืมอะไรก็ตามที่เขาเคยทำผิดไปกับคุณนะคะ อยากกลับมาแก้ไขอยากกลับมาขอโอกาสนะคะแล้วก็รู้สึกผิดด้วยที่ทำให้คุณไม่สบายใจเนาะทำให้คุณคิดมากนะคะทำให้คุณกังวลนะคะอันนี้คือสิ่งที่แบบ อยู่ในใจเขาเนาะแล้วก็แบบ อืมกำลังหาหนทางอยู่นะคะกำลังหาวิธีว่า จะทำยังไงดีจะ ทำให้ เอ่อปัญหาที่มีอยู่กับคุณตอนนี้หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเป็นปัญหาให้คุณสบายใจขึ้นให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งเขาไปเนาะยังอยู่กับเขานะคะแบบไม่กังวลใจมากจนแบบ เออยอมแพ้กับความรักครั้งนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลขสามหรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการนะคะอันนี้เป็น mini reading อาจจะสั้นนิดนึงนะ อืม Six of Swords ตามด้วย Page of Cups ค่ะ อืม The Lover โอเค กำลังแอบแซวอยู่นะว่า จะได้ความรักในเซตไหนมาได้ในเซตนี้นี่เองนะคะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือความรักนะคะ ความรักความ ห่วงหาความเอาใจใส่นะคะ แล้วก็ เอ่อเหมือนเขาเป็นห่วงคุณอยู่เหมือนกันเนาะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง อาจจะอยู่ไกลกันนะคะ เขาคิดถึงอยากมาหานะคะ อยากเจอ แล้วก็เป็นห่วงด้วยว่าคุณเป็นยังไงอยู่ตอนนี้นะคะ มีอะไรที่แบบ คุณไม่ได้พูดไม่ได้บอกเขาหรือเปล่า เห็นคุณเงียบๆไปนะคะ แอบเป็นห่วงเหมือนกันว่า เอ่อ มีอะไรที่ เขาพอช่วยได้ไหม ยังจำเขาได้หรือเปล่า ยังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ยังมีเขาอยู่ตรงนี้เสมอนะ ถ้าคุณรู้สึกไม่ดี ถ้าคุณรู้สึก กังวลใจนะคะ ขอให้หันมาหาเขาได้เลยนะคะ เขาพร้อมที่จะเป็น คนดูแลหัวใจ คนเยียวยาใจ เป็นที่พึ่งให้นะคะ อยาก อยากเห็นคุณมีความสุขสบายดีเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องแย่ยังไง เจอเรื่องหนักหนาแค่ไหนนะคะ หันมาสักนิดนะ ให้รู้ไว้ว่ามีคนทางนี้คอยเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ ความรักครั้งนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบ มี มีไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ขอให้รู้ไว้ว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ เขาอาจจะแบบไม่ได้ ชัดเจนโจ่งแจ้งอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะ เป็นความรักที่ มีเจตนาที่ดีนะคะ ตั้งใจดี อยากเห็นคุณมีความสุข อยากเป็นคนรักที่ดี อยากดูแลคุณนะคะ อืม มันมีความเป็น soulmate เหมือนกันนะ สำหรับใครที่เปิดได้เซตนี้นะคะ ถ้ามีคนกำลังคุยอยู่หรือว่ากำลังคุยกับใครนะคะ มีพลังงานมี energy เป็น soulmate ขึ้นมาอยู่เยอะพอสมควรเลย เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ